ท่านประธานที่เคารพผมตวง อันทะไชยสมาชิกวุฒิสภาต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสความจริงผมคอย ให้สมาชิกเขาพูดประเด็นที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานต่อไปนี้ก็คือ พอเราพูดถึง การอนุรักษ์พัฒนามรดกวัฒนธรรมแบบยั่งยืนเนี่ย มันขาดไม่ได้ก็คือการ เชื่อมโยงไม่ได้พูดถึงเฉพาะสถาปัตยกรรม มันต้องพูดถึงวิถีชีวิตของผู้คนด้วย มันต้องพูดถึงวัฒนธรรมที่เป็น ชีวิตของคนเชื่อมโยงกับสถาปัตยกรรมด้วย ผมยกตัวอย่างที่ผมกราบเรียนท่านประธานเพื่อจะได้บันทึกว่าอยากจะให้ต่อยอดจากการศึกษาชิ้นนี้ส่งไปยังส่วนราชการ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องความสั้นๆดังต่อไปนี้ ความจริงสิ่งที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องที่นึกทึกทักเอา เป็นเรื่องที่เราไปดูที่นิวซีแลนด์ ที่ออสเตรเลียที่จอกจาการ์ตา และที่ลี่เจียงประเทศจีนครับ เวลาเขาจะอนุรักษ์ รักษาวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนและเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นได้ให้ผู้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมเนี่ย เขาใช้วัฒนธรรมวิถีชีวิตที่เป็นการแสดงของคนในพื้นที่นั้นเป็นตัวนำร่องเพื่อให้คนได้รักหวงแหน และเกิดอาชีพมีรายได้มีงานทำครั้งสุดท้ายที่เป็นข้อเสนอที่ผมกราบเรียนท่านประธานว่าวุฒิสภาได้ร่วมกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยพวกผมกรรมาธิการการศึกษากับท่านสุรสิทธิ์ลงไปในพื้นที่เนี่ย เราได้ข้อตกลงร่วมกันที่น่าสนใจมากฝากกรรมาธิการไปต่อยอดเขาด้วยก็คือ เราเห็นว่ากะเหรี่ยงคอยาวของแม่ฮ่องสอนเนี่ยน่าจะเป็นหมายหมุด สำหรับคนไปเที่ยว โดยใช้บทเรียนของนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย แล้วก็ลิเจียงท่านทั้งหลายที่เคยไปลิเจียงน่าจะรู้ว่าเขาทำขึ้นมาจากวิถีชีวิต ถ้า คนไปที่แม่ฮ่องสอนไม่ใช่มีเฉพาะรักไทยเนี่ย คนไปแม่ฮ่องสอนน่าจะมีหมายหมุดที่จะไปดูการแสดงของกะเหรี่ยงคอยาว ร่วมกับอีก8เผ่าของเขาที่มีอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน การแสดงเหล่านั้นไม่ใช่มีการแสดงเฉพาะ การแสดงที่เป็นวัฒนธรรมการเต้นการรำ ที่ท่านมรบพูดถึง แต่มันหมายถึงพูดถึง ประเพณีวิถีชีวิต อารยธรรมสถาปัตยกรรมของคนกะเหรี่ยงคอยาว ที่เป็นเสื้อผ้าหน้าผมที่เป็น ทุกอย่างของเขาทั้งหมดแล้วก็อีก8เผ่าที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จินตนาการที่ผมกราบเรียนท่านประธานก็คือ มันคือการทำให้คนในพื้นที่นั้น มีอาชีพมีรายได้และมีงานทำ มันคือคนทำให้คนในพื้นที่นั้นได้ภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของตัวเอง มันคือการสื่อสารถึงความเป็นอัตลักษณ์ของคนแม่ฮ่องสอนที่อยู่บนหุบเขานั้น กับผู้คนที่อยู่ในภูมิภาคเอเชีย ถ้าผมไปลอง search แล้วค้นดูผมพบว่า มีเฉพาะแม่ฮ่องสอนที่เป็นกะเหรี่ยงคอยาวที่มีรูปแบบที่พูดถึงเนี่ยได้ โดยเราไปคุยกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ เชียงใหม่ ที่ตรงนั้นเป็นเจ้าภาพทำโครงการวิจัยเพื่อเป็นปฏิบัติการสร้างสอนสารต่อจากวัฒนธรรมที่ผมพูดถึง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัจจุบันท่านก็มานั่งคุยเลย แล้วก็ชวนว่าจะทำวัฒนธรรมต่อยอดแบบนี้ นอกจากมี โบสถ์มีวัด มีเจดีย์ ก็มีวิถีชีวิตที่เป็นวัฒนธรรมในการต่อยอดแบบนี้ ที่ผมนำกราบเรียนท่านประธานทั้งหมดเพื่อจะบอกสั้นๆว่าการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมที่จะส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไปเนี่ย มันไม่อาจจะให้ไปดู สถาปัตยกรรมที่เป็นโบสถ์วัด หรือสถาปัตยกรรมอย่างอื่นที่เราพูดถึง แต่มันคือการนำผู้คนรุ่นใหม่อินเข้าไปในเรื่องที่เป็นวิถีชีวิตของเขา อินในเรื่องที่เป็นวัฒนธรรมของเขา อินในเรื่องที่เป็นเสื้อผ้าหน้าผม และความภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนของเขา ถ้าทำที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ท่านประธานครับ มันจะไปสู่จังหวัด สุรินทร์ของท่านประธานวัลลภเมื่อกี้ นำไปสู่จังหวัดอื่นๆที่เกิดขึ้นได้หมด แปลว่าเวลาคนไปดูไปเที่ยวไปชมในจังหวัดเหล่านั้นไม่ได้เพียงจะไปดูเพียงสถาปัตยกรรม แต่เขาจะได้ดูดดื่ม ลึกลงไปสู่วิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนที่อยู่ในพื้นเหล่านั้นด้วย ผมจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่าบทเรียนเหล่านี้น่าจะเป็นบทเรียน เวลานำเสนอต่อสาธารณะให้เห็นว่าวุฒิสภาได้มองความละเอียดลึกซึ้งของการรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมที่เป็นสถาปัตยกรรมนั้น เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของผู้คน เชื่อมโยงกับความเชื่อของผู้คน เชื่อมโยงกับการแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผมของผู้คน นั่นหมายถึงมันจะเกิดอาชีพ มีรายได้ มีงานทำ ลดความเหลื่อมล้ำของผู้คนได้ ผมกราบขอบพระคุณท่านประธานอีกครั้งหนึ่งที่เมตตาให้ผมพูดนะครับเพื่อประโยชน์ของงานศึกษาชิ้นนี้เพื่อจะส่งต่อไปยังรัฐบาลส่งสัญญาณว่าคนในพื้นที่เขาก็ทำเรื่องนี้ครับขอบพระคุณครับ